วิ่งเร็วอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เพื่อนอย่าตอบโต้ เอาสิไม่เอาสิคะ โดนระเบิดไป มา ใช้เลยเออตีสิครับ อะไรอะไรของเธอ อะไรของเธอเจ้าแมวส้มอะไรมามาสู้ เอาแล้วครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจอรี่โรบินฮูดที่มาพร้อมกับทัฟฟี่
จะมีทัฟฟี่
ทัฟฟี่ทำไมเป็นอย่างนั้นลูก ไปเอาตัวไหนมา กระบี่สีทอง แต่ทำไมไม่ซื้อกางเกงก่อนนะลูก แพมเพิร์สลูกหายไปไหน
ผมโตแล้วครับ
อ๋อโตแล้วเลยถอดแพมเพิร์สทงทงร่องสบาย เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่เกม Tom and Jerry Chase นะทุกคนนะ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Robin Hood Jerry นั่นเองครับทุกคนครับ skill ของ Robin Hood Jerry นะครับก็ได้แก่ skill แรกการกระโดด สอง ขั้น เป็นการ buff ให้เพื่อนทั้งทีมเลยนะทุกคนนะ เพื่อนร่วมทีมทุกคนได้รับความสามารถในการกระโดด สอง ขั้นชั่วคราวนะครับพอเลเวลสองเนี่ยเวลาของสถานะการกระโดด สอง ขั้นจะนานขึ้น และในเลเวลสามเมื่ออยู่ในสถานะการกระโดด สอง ขั้นจะทำให้กระโดดได้สูงกว่าปกติ ส่วน skill ที่สองนะครับทุกคนครับล่มชูชีพ การใช้ล่มชูชีพเมื่อตกจากที่สูงจะไม่ได้รับอุปสรรคใดๆนะครับทุกคนครับเราจะเป็นอมตะชั่วคราวแล้วก็จะสามารถทะลุชั้นทุกๆชั้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ส่วน skill ติดตัวนะครับร่างเบาดุจขนนกเพิ่มระดับความสูงในการกระโดดนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับทุกคนครับผมจะอัพไว้หนึ่งตั้งแต่ต้นเกมนะถ้าเกิดมี point สอง point นะครับทุกคนครับ เพราะผมติดการกระโดดสูงนะทุกคนนะถ้าเราไม่ใส่การเราก็ได้ skill ส่วนนี้มามันถือว่าโอเค <laughs> โอเคครับและเลเวลสองนะครับเมื่อถูกแมวโจมตีจะได้รับการเพิ่มความเร็วชั่วขณะอืมแต่เราต้องโดนตีก่อนนะครับทุกคนครับแต่แมวหลังๆนี่เขาไม่ให้เรารอดนะครับทุกคนครับเขาตาแดงตบปากล่วงเลยนะครับไม่รอดแล้วครับลาก่อนเพื่อนเอ้ยอะไรประมาณนี้ทุกคนนะและในเลเวลสามภายใต้สถานะการกระโดดสองขั้นสามารถทำการกระโดดขั้นที่สามได้ด้วยตัวเองการที่ผมใส่ไปก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับซึ่ง ผมหาได้ดีแค่นี้นะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วเราไปเจอกันในเกม โอเคครับเริ่มเกมกันเลยไปไปหาขนมกันไปทัฟฟี่หาขนมเร็ว go go ไปหาขนมกันดีกว่าครับทุกคนครับไหนดูซิ เฮ้ยขนมเหมือนจะอยู่ข้างบนครับทุกคนครับเอ้ยเริ่มมาก็เจอเลยเจอแมวเออโจ้ ตายละตายละแต่ว่าแต่ว่าขนมอยู่ตรงนี้ทุกคน แตกแตก แตกแตกครับทุกคนครับแตกแตกแบบสวยสวย โอ้ทัฟฟี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเหมือนเพื่อนเพื่อนจะลงไปเอาครับทุกคนครับโอ้โหแบกขนมสองก้อนลงไปเอาด้วยทุกคนโอ้โหเพื่อนเพื่อนเอ๋ยเพื่อนจะโลภไปไหนครับนั่นไงนั่นไงรู้เรื่อง เยี่ยม สวยงาม โอ้ my god เพื่อนๆเอาชีวิตให้รอดนะ ทัฟฟี่แล้วทัฟฟี่ไม่เดินไปไหนแล้วเหรอ
เดี๋ยวตายค่ะ
ทัฟฟี่ไปเอาขนมไม่น่าทันแล้วทุกคนครับเริ่มเกมแล้ว <laughs> ไม่มี skill ให้อัพนะครับ โอเคครับทุกคนเริ่มเกมกันเลยเราจะไปดันชีสกันทัฟฟี่มาดันชีสโอ้โหทัฟฟี่โดนโดนแมวไล่ตั้งแต่เริ่ม <laughs> แต่ว่าเราไม่มี skill นะครับผมเราต้องรีบดันชีสก่อนครับทุกคนครับณเวลานี้เราไม่มี skill อะไรไปสู้แมวเลยนะทุกคนนะ <laughs> โลกมันเศร้าจริงๆโอ้ยทัฟฟี่รอก่อนนะกำลังไปช่วยไปอู้ไม่โดน โอเคครับเราได้ไล่ skill แล้วในเรื่องของ skill นี้ผมจะอัพกระโดดสองขั้นนำมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนครับที่ตัวนี้ต้องอัพกระโดดสองขั้นนำนะครับ และ skill ต่อไปนี้แล้วแต่คนนะครับทุกคนว่าผมจะอัพ skill ติดตัวไว้หนึ่งแล้วก็สลับไปอัพล่มอีกหนึ่งแล้วก็มาอัพ skill ติดตัวเพิ่มอีกหนึ่งนะครับอัพสลับกันนะ แล้วแต่คนนะครับโอ้โหอันกับดักไว้ตรงนี้นั่นไงเหยียบของตัวเองเจริญพรเถอะโยม รู้เรื่องสิเพื่อนเอาหนึ่งทีแล้วก็ช่วยเพื่อน แตก เพื่อนอือทัฟฟี่เอ้ยจะช่วยได้ไหมเนี่ยเอาไปโดนโดนครับเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนมันไม่ไม่ไม่มันตกทุกคน เฮ้ยตายแน่ตายแน่เพื่อนไปไหนกันหมดไม่ช่วยกันเลยเหรอ ทัฟฟี่จะตายไม่ได้นะลูกนะ โอ้ยผมคนเดียวจะช่วยช่วยยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมขอคิดก่อนนะ คือช่วยมาแล้วแมวมันก็ตบอย่างเงี้ยทุกคนโอ้โหเราต้องหาอะไรมาขว้างมันนะครับ แต่ตอนนี้ที่นี่เหมือนจะไม่มีอะไรเลยโอ้เดี๋ยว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 เอาทัฟฟี่ทัฟฟี่บินไปแล้ว โอ้ my god โอ้ยเจอของดีครับทุกคนน้ำเขียวแฮบูบอยโอ้โห กระดกเลยครับอย่ารีรอกระดกแล้วก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนเพื่อน เพื่อนนี้จัดว่าเอาเรื่องนะเนี่ยเฮ้ยดูนะครับนี่นี่คือนี่คือผลของ skill card ผมเองแมวจะติดหนืดแล้วเราจะติดและวิ่งเร็วนะครับ <laughs> ซึ่งมันเป็นผลที่แบบค่อนข้างสลับกันเลยนะทุกคนนะแมวติดหนืดเราติดวิ่งเร็วนะครับถ้าเราโดนถ้าเราขว้างโดนหนึ่งทีนะทุกคนนะ ถือว่าเป็นการ์ด combo ที่ไม่รู้เขาใช้กันหรือเปล่านะ <laughs> แต่ผมมีดีประมาณนี้ผมก็เลยใช้ประมาณนี้นะครับ มันก็ถือว่าโอเคนะทุกคนนะผมว่าผมใช้แล้วมันก็โอเคอะแต่ว่าจริงๆผมอยากได้การ์ดช่วยเพื่อนมากกว่านะครับการ์ดช่วยเพื่อนอีกสักหนึ่งใบ แบบช่วยเพื่อนแล้วเราได้เกาะเพื่อนได้เกาะอะไรประมาณนี้ครับมันมีนะมันมีนะแต่ว่าผมหาไม่ได้นะสิประเด็นเนี่ย นี่ครับผมอัพสลับนะครับผมอัพสลับไปอัพล่มไว้หนึ่งนะ ผมพูดตรงๆว่าผมได้ใช้มันน้อยมาก <laughs> บางคนเขาอาจจะได้ใช้บ่อยนะครับแต่ผมได้ใช้มันน้อยจริงๆดีครับดีสวยงามอะไรกันเนี่ยเพื่อนโดนอีกแล้ว โอ้ my god คือมันไว้ใช้หลบแมวนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเวลาเราล่อนอยู่กลางอากาศเนี่ยเราจะตกถึงพื้นช้ากว่าแมวนะครับซึ่งแมวก็จะมาดักรอเรา <laughs> ดักรอเราถึงพื้นเพราะว่าเราถึงพื้นช้ากว่าใช่ไหมครับทุกคนครับพอเราถึงพื้นช้ากว่าแมวก็จะมาดักเราได้นะทุกคนนะ เราต้องแบ่งหน้าที่นะครับเพื่อนจะไปช่วยงั้นเราต้องดันแล้วล่ะแต่เหมือนเพื่อนจะช่วยไม่สำเร็จ อ้าว my god อีประตูเกิดแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโดนโดนห่วงยางห่วงยางหรือเปล่านั่นคือห่วงยางหรือเปล่าไม่น่าใช่ห่วงยางน่าจะเป็นยางรถนะครับทุกคนครับป้าไปนี่โดนไม่โดนไม่รู้ครับถ้าโดนก็เนี่ยแหละครับโดนก็เขาก็จะติดหนืดเราติดวิ่งเร็วอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอย่าตอบโต้เราสิไม่เอาสิคะ <laughs> โดนระเบิดไปกินครับทุกคนครับ <laughs> เป็นไงล่ะ skill skill โอ้ skill ไม่ skill cooldown อยู่ครับทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวนะเราไม่ควรโดดกันอยู่อย่างนี้นะคนนะอันตรายอันตรายโคตรอ้าวอ้าวเพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนโดนยางนะครับเพื่อนโดนยางเอาครับ นี่แหละครับทุกคนครับถ้าไม่กด skill เราก็โดดไม่ถึงนะเราต้องขึ้นบันไดนะครับแต่แมวแมวแมวเขาโดดไม่ถึงเขาขึ้นบันไดตามผมมาแล้วนั่นไงมาเร็วมาเร็วมาเร็วขอของหน่อยได้ไหมขอของหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นมีไหมไม่มีเลยครับเนี่ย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 คือให้ถ้าเกิดผมกดอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนครับแมวเขาจะเดินโอ๊ยอ้าวเขาไม่สนใจเราวะทุกคน <laughs> โดนแมวเมินเฉย แมวเขาจะเดินตามเราทันนะครับซึ่งมันค่อนข้างอันตรายนะสำหรับผมอะผมเลยแบบใช้บางโอกาสบางกรณีเท่านั้นกรณีแบบ ที่แบบ อยู่ที่สูงแล้วก็โดดลงมาช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนครับ มันก็จะทำให้แมวเขาค่อยเขวตีเรากลางอากาศนะครับแล้วเราก็จะไม่โดนตีแล้วเราก็จะช่วยเพื่อนสำเร็จโอ้โหพี่บึกพี่บึกผมก็มีนะผมก็มีน้ำยาพี่บึก แต่ว่าแต่ว่าใช้สองคนนี้มันจะ work ไหมเนี่ยมาใช้เลยอือตีสิครับอะไรอะไรของเธออะไรของเธอเจ้าแมวส้มอะไรมาสิมาสู้สิครับสู้เปล่าสู้เปล่ามาสู้เปล่าอืออือเอาไปอือไวโดด เอ้ยยังไม่ฆ่าไม่ได้เนี่ย ตีไป ตีไปไม่โดน ตีเอออะไรมาสิมาสิสู้เปล่าล่ะสู้เปล่าสู้เปล่าอืออืออ้าวเดี๋ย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 วตัวหดละคน เกมนี้ครับตัวหดตัวหดแล้ว โอ้โหใครเปิดตู้เย็น โอ้ยถ้าลำบากลำบนชีวิตขว้างก็ไม่ได้ครับ
โอ้ยแข็งอีกแล้ว
เพื่อนเพื่อนอย่าตีอย่าตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีโอ้โหเจ้าตู้เย็นแกทำให้ฉันดูแย่
ใครมันมาเปิดตู้เย็นเนี่ยโอ้ตายชีวิตชีวิตหาไม่แน่
โอ้ ชีวิตชีวิตข้างข้างตู้เย็นนี้ชีวิตข้างข้างตู้เย็นนี้ตายยังเขียดแน่ๆครับทุกคนครับ โอเคครับผมขอไปหาของกินก่อนนะไม่ไหวแล้วทุกคนตายแน่ๆงานนี้ เพื่อนรอเราแป๊บหนึ่งนะขอหาเค้กก่อนนะครับเค้กเพื่อนเค้กอยู่ไหนโอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับเออเจอแล้วหนึ่งก้อน โอ้อร่อยเหาะไปเลยของกินนี่มันเรื่องของปากท้องนี่เราห้ามกันไม่ได้นะครับทุกคนครับเอาระเบิดมา เราจะเอาระเบิดไประเบิดประตูครับอ้าวเฮ้ยแมวลงไปข้างล่างหรือเปล่าครับเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะใช่ปะ ถ้าแมวเขาลงไปทำไมเขาไม่เฝ้าประตูเหรอ เขาเมาอะไรหรือเปล่าครับทุกคนครับ
ไปเพื่อนออกประตู สวยแข็งเยี่ยมโอ้โห
จากจบ เออ โอ้โหทัฟฟี่เอ้ย ทัฟฟี่
ครับ
ทำไมแค่นั้นนะลูก
ตายครับ
อ้า สงสารทัฟฟี่มากเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะพาทัฟฟี่ไปแก้ตัวกันอีกสักตานะครับทุกคนครับไม่ไหวเลย โอเคครับแจกไลค์ไปก่อนไป เอาละครับเราจะมาช่วยทัฟฟี่ไอ้ผ่านพ้นรอดพ้นไปอย่างดีมาดูสิว่าจะได้ไหม <laughs> เราจะคอยสนับสนุนทัฟฟี่นะครับโอเคครับผมเห็นละผมเห็น อี เอ็กซ์ พี แล้วครับเฮ้ยอยู่ข้างบนสิเฮ้ยสองอันเลยเหรอโอ้โหนี่มันขุมทรัพย์ชัดๆเก็บมา อืมอร่อยเก็บอีก เอออร่อยโอเคครับเราขึ้นไปแอบดีกว่าเราจะไม่ขี้โลภนะครับเราจะปล่อยให้เพื่อนเก็บอีกอันนึงไว้ปกป้องอย่างดีอย่าให้ไปตกถึงท้องเจ้าเหมียวดำนะครับผม โอเคทัฟฟี่ตามมาทับตามมา
ค่ะ
โอเคครับเราจะรออยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เหมือนแมวดำจะอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อน ไหวไหมเพื่อนโอ้เหมือนจะรอดอยู่นะเอ้ยได้อยู่ครับ ถ้าเกิดเราไม่ตกเลยสักคนนะครับแมวก็จะไม่มี skill ต้นเกมนะครับทุกคนครับ มันก็จะสลับกันเนาะถ้าเกิดเราแบบไม่ได้สักอันเราก็จะไม่มี skill ต้นเกมและแน่นอนมันจะเล่นยากมากครับทุกคนครับ <laughs> โอเคครับเหมือนจะพ้นรอดปลอดภัยแล้วถ้าเพื่อนไม่ตกอะนะเออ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 โอเครอด โอเคครับทัฟฟี่ไปลุยกันดีกว่าตานี้จะไม่ให้ตกเลย
ทัฟฟี่ขึ้นมาห้องนอน
ไม่ค่ะ
โอ้โหเริ่มมาก็โดน เดี๋ยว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 อุ้ยเกือบไปครับเกือบปลุกพระราชาครับทุกคนครับ โอ้พระราชาเอ้ยหลับไปก่อนนะอย่าเพิ่งมายุ่ง เราจะเอาชีสไป เข้ารูกัน โอเคครับเรื่องของปากท้องนี่มันไม่เข้าไข่ออกไข่นะทุกคนนะ <laughs> เพื่อน
ทัฟฟี่มาช่วยดันเดี๋ยวนี้
นะคะเจ้านาย
แมวดำมานะครับแมวดำมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหมือนเพื่อนจะลากมาอย่าอย่านะเพื่อนอย่านะเพื่อน มาจริงด้วย โอเคครับทุกคนครับเราเราดันชีสเราไม่สนเราดันชีส ดันชีส ดันชีสต้องมาก่อน
ขยันขันแข็งโอ้ย my god
พระราชาครับ
เราขยันขันแข็งปากท้องต้องมาก่อน มาก่อนสิ่งอื่นใด
ทัฟฟี่ไป go go ไปกันดีกว่าครับไปเอาชีสข้างบน
เรื่องของปากท้องนี่มันห้ามกันไม่ได้ครับทุกคนครับ เราต้องกินดีอยู่ดีกันทั่วหน้า
เอ้ยชีสอยู่ข้างบนทัฟฟี่ตามมา
ได้ค่ะ
เพื่อนตามมาเลย go go
ขอวางนี่ก่อนนะทุกคนครับ เออคือไอจะกินลูกขว้างแม่งเลย <laughs> เรียบร้อยครับขอเออนั่นแหละเพื่อนเก็บคุ้มไปคุ้มกันด้วยนะ
รูก็อยู่ที่โอ้โหห้องอัศวิน ห้องอัศวินครับทุกคนครับตาย ผมเกลียดห้องนี้ที่สุดเลย ทั้งเล่นหนูทั้งเล่นแมวเกลียดที่สุดเลย
ฟี่มาช่วยดันหน่อยเร็ว
นะคะเจ้านาย
ไม่ชอบห้องนี้มากเลยมันชอบสับหัวผม สับโบะสับโบะสับโบะไม่ใช่สับทีเดียวนะทุกคนนะสับเป็นสิบสิบทีไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับชีวิตนี้ ทัฟฟี่มาช่วยกันดันเร็วมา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 โอเคครับโอ้โหไม่ทัฟฟี่เท้าเร็วอย่างนั้นนะ ติด speed boost มาเหรอครับ ไปไปไป ชีสอีกก้อนเหมือนจะอยู่ข้างบนนะทุกคนนะนั่นนั่นอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะชีสมาตกอะไรตรงหน้า <laughs> ดีจริงๆครับทุกคนครับเอ้าไม่ใช่มาแค่ชีสครับทุกคนครับมาทั้งแมว
ชีสกระเด็นมาเลย <laughs> เหมือนเขาจะพุ่งผิดทางนะทุกคนนะพุ่งลงไปข้างล่างเรียบ
โอ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้แมวมันพุ่งแล้วทุกคนครับมันเอาชีสมาส่งเราด้วยนะ แต่ตอนนี้ติดอัศวินอัศวินเพื่อนอู้ขอลุกก่อนไม่ได้เหรอ ต้องหลบก่อนนะทุกคนนะไม่ไหว ไปยกตรงนั้นคงไม่ได้ไปไหนวันเนี้ย โอเคครับทุกคนครับรูรูรูอยู่ตรงนี้ดันไปสิเออมาเพื่อนมาช่วยกันดันเร็ว
ทัฟฟี่มาดันเร็ว
ได้ค่ะอัศวินทำพัง
เราจะเอาชีสก้อนโตๆนี่แหละมาเป็นของว่างวันนี้โอเคครับดันไปจุ๊บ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 โอเค โอเคครับทุกคนครับขาดชีสอีกแค่ก้อนเดียวนะโอ้เจอน้ำเขียวอีกแล้วของดีเมืองยะลาสีประดาเท่งนะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับเราขึ้นไปเอาชีสอีกอันอ้อผมจะเดาได้แล้วผมพอจะเดาได้แล้วครับทุกคนครับว่าชีสอีกก้อนนึงอยู่ตรงไหน <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวดอกสายตาพี่มันไม่ได้กินหรอกน้องเอ้ย
ทัฟฟี่ตามมา
ไปค่ะ
ถึงตรงนี้แล้วนี่ครับทักษะพิเศษของร่มชูชีพนะครับทุกคนครับร่มชูชีพสามารถทำอย่างนี้ได้ครับทุกคนครับโอ้โหทะลุบันไดทุกชั้นไปไม่มีอะไรติดขวางขวางกั้นเราได้ครับทุกคนครับทะลุผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลงมาถึงพื้นด้วยความเร็วแสงนะทุกคนนะ
แมวแมวตามมายัง
มาแล้วเจ้านาย
ทัฟฟี่เอาดาบแทงมัน
มาเพื่อนมาช่วยกันดันเร็วเออนั่นแหละสวยมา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 เจลลี่ทั้งหลายมามาทัฟฟี่ไหวไหมลูก
ไปค่ะเจ้านาย
แทงดาบไปแทงดาบอย่างเดียว โอเคครับประตูเกิดแล้วนะไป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 
เออขอขอกินก่อนนะเรื่องปากท้องต้องมาก่อนนะครับทุกคนครับ <laughs> ค่อยอร่อยจริงๆเว้ยไป
โอเคครับไปไปไปโอ้โหพี่พี่พี่หมาพี่หมา <laughs> ถ้าผมเล่นแมวนี่ผมใส่การ์ดนะแต่ผมเล่นหนูมันไม่มีการ์ด มันเป็นตัวที่สวยเลยนะทุกคนครับหมาเนี่ย โอเคครับอีสวยมากเพื่อนโอ้โห เจอพี่ก้ามบึกตบไปทีล่วงเลยครับแมวดำ ถึงแมวดำจะมี damage ที่รุนแรงในการตบทัฟฟี่ทีเดียวล่วงนะทุกคนครับ แต่ว่าเลือดแกก็ ต้อยแด้เหมือนกัน เลือดแกก็น้อยนิด กระดิ่งแมวมากครับทุกคนครับเออเอาไปอีกสิเอาไปอีกสวยๆ เฮ้ยทุกคนประตูเปิดแล้วมามาเพื่อนเร็วเข้าประตูกันไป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  โอ้
สวย
โอ้ กว่าจะชนะ ให้มันได้อย่างนี้สิเป็นไงล่ะทัฟฟี่ทัฟฟี่ชนะได้แล้ว สุดยอดครับผมเออเหอะกดไลค์โอ้โหมามาเพื่อนมากดไลค์เต็มเลยครับโอเคครับเราแจกไลค์ก่อนแจกไปแจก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 โอเคครับแจกแมวด้วยแล้วกัน โอเคครับวันนี้ก็มาแค่นี้นะทุกคนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม bye bye ยูฮู